อาจารย์ครับ ผมสงสัยครับ ว่าทำไมทุกคน ต้องเรียนรู้วิชาจิตใต้สำนึกครับ
ทำไมทุกคนต้องเรียน การสั่งจิตใต้สำนึก สวัสดีครับ ผมอาจารย์เอกไกรณพงศ์วิภพบวรวงศ์ คำถามค้างคาใจที่ถูกถามบ่อยมากเลยว่า ทำไมต้องเรียนวิชาการสั่งจิตใต้สำนึกด้วยล่ะ ไม่เรียนได้ไหม และเรียนแล้วได้อะไร บ่อยครั้งที่มีคนมาถามอาจารย์เยอะแยะมากมายนะครับ วันนี้อาจารย์ก็มาตอบอีกครั้งหนึ่งว่าทำไมพวกเราต้องเรียนศาสตร์แห่งการสั่งจิตใต้สำนึก วันนี้อาจารย์พูดในฐานะที่เป็น ความคิดส่วนตัวเนาะ เพราะว่าอาจารย์ก็เรียนพัฒนามาจนถึงระดับหนึ่งแล้วล่ะ ก็เลยจะมามาแชร์ให้ฟังดีกว่าว่า เพราะอะไรเหรอที่เราต้องเรียนศาสตร์แห่งการสั่งจิตใต้สำนึก ด้วยเหตุผลที่ว่า ในอดีตอาจารย์ก็ก็คิดว่ามันไม่ใช่เรื่องสำคัญ และก็ไม่ใช่ไม่ใช่สิ่งที่จำเป็น แต่คุณทราบไหมเวลาอาจารย์เข้าไปดู คนที่ประสบความสำเร็จทั้งในระดับประเทศหรือระดับระดับโลกก็ตามเนี่ย พอมองไปลึกๆแล้วเนี่ย จึงรู้ว่าคนเหล่านั้นเนี่ยหรือบุคคลเหล่านั้นเนี่ย เขาเป็นคนที่พัฒนาเรื่องจิตวิญญาณเรื่องสภาวะจิตเยอะมาก ทีนี้ไอ้คำว่าจิตวิญญาณกับสภาวะจิตเนี่ย ถ้าสื่อสารไม่ดีมันจะดูแล้วเป็นหลอนๆเป็นมูเตลูนิดๆแต่วันนี้อาจารย์จะพูดถึงหลักของวิทยาศาสตร์ทางจิตเนาะพอเราไปศึกษาว่าคนที่มีความสุขคนที่ประสบความสำเร็จคนที่ออกแบบชีวิตได้ เขาทำกันอย่างไร เขาใช้ชีวิตแบบไหนเขาศึกษาด้านไหนกันบ้าง มันจึงเลยมันจึงไปเจอ ว่า บุคคลเหล่านั้น เป็นคนที่พัฒนาเรื่องจิตใจเป็นคนที่พัฒนาเรื่องกระบวนการทางความคิดทางสมองซีกขวาหรือสภาวะจิตสภาวะอารมณ์อย่างมากเลย เป็นเรื่องของจินตนาการเยอะเป็นเรื่องของสภาวะอารมณ์ที่ถูกต้อง ทำให้คนเหล่านั้นมีความสุขและประสบความสำเร็จในชีวิต ทีนี้ แล้วเราจะเรียนยังไงก็ใช้เวลาศึกษาเนาะลองผิดลองถูกหนังสือหนังสืออะไรก็ไปกันเยอะแยะมากมายจนสุดท้ายท้ายสุดอาจารย์ก็จะสรุปให้ในแนวของอาจารย์ให้ทุกคนได้ได้ดูอาจารย์วันนี้ได้ได้ฟังว่า ทำไมเราต้องเรียนวิชาการสั่งจิตใต้สำนึกเพราะว่าเวลาเราศึกษาจริงๆเราจะทราบว่าตัวเราเนี่ย จะมีจิตหลักๆอยู่สองประเภทคือจิตสำนึกกับจิตใต้สำนึกเห็นนะไอ้จิตใต้สำนึกเนี่ยมันเป็นเรื่องของสติมันเป็นเรื่องของสมาธิเป็นเรื่องของสติเป็นเรื่องของตรรกะเหตุผลการคิดวิเคราะห์แยกแยะ ถ้าเปรียบเทียบก็คือสมองซีกซ้าย คือเรื่องของวิชาการตรรกะต่างๆที่เราพัฒนากันตั้งแต่เด็กจนโตจนถึงปัจจุบันนี่แหละเราก็ยังพัฒนากันอยู่ ส่วนไอ้สมองซีกขวาเนี่ยมันเป็นเรื่องของจินตนาการสภาวะอารมณ์สภาวะจิต และมาเป็นเรื่องของจิตใต้สำนึก ซึ่งซึ่งมันมหาศาลมาก ทีนี้พอเรารู้ว่าสมองซีกซ้ายทำงานยังไง สมองซีกขวาทำงานอย่างไร แล้วก็แบ่งประเภทยังไงแล้วเนี่ย เราก็เลยไปดูว่าคนที่พัฒนาซีกซ้ายเยอะๆเนี่ย เส้นทางชีวิตเขาเป็นแบบไหน สุขภาพเขายังไง การทำงานเขายังไง อารมณ์ความสุขความสำเร็จเขาเป็นแบบไหน เห็นไหมอาจารย์ก็ดูแบบนี้ด้วยนะ และอาจารย์ก็มาดูคนที่ พัฒนาซีกขวาด้วย พัฒนาจิตสำนึก พัฒนาจิตวิญญาณ พัฒนาอารมณ์ความรู้สึก ความฉลาดทางด้านอารมณ์เนี่ยด้วย ว่าเขามีชีวิตแบบไหน เขาประสบความสำเร็จ เขาใช้ชีวิตและสุขภาพดีอย่างไร จึงมาเห็นว่าคนที่มีความสุขจริงๆ คนที่ออกแบบชีวิตได้จริงๆ คนที่มีไลฟ์สไตล์จริงๆ เกือบทั้งหมดเลย เป็นคนที่พัฒนาซีกซ้ายเสร็จแล้ว เขามาพัฒนาซีกขวาเยอะมาก เขามาพัฒนาจิตใต้สำนึกเยอะมาก เขามาพัฒนาจิตวิญญาณเยอะมาก เขามาสื่อสารกับตัวตนภายในเป็นหลัก เขาเน้นไปอยู่ที่การเอ่อเข้าใจตัวตนตัวเอง เน้นไปอยู่ที่การทำให้ตัวเองมีความสุขในระดับสภาวะอารมณ์สภาวะจิต มันจึงส่งผลให้ชีวิตเขาเนี่ยครับออกแบบได้ มันจึงส่งผลให้ชีวิตของเขาเนี่ยสามารถทำกิจการงานใดๆสำเร็จผลได้โดยที่มันเหมือนมันมีการมีคานผ่อนแรงให้กับเขา แล้วสังเกตดูบุคคลเหล่านี้สุขภาพจะดีมาก สุขภาพจิตดี สุขภาพกายดีนะครับ มีสภาวะอารมณ์ที่เป็นเป็นสุข อิ่มเอิบ แล้วก็ยิ้มแย้มแจ่มใส แล้วมีสภาวะวิธีคิดทัศนคติเป็นในเชิงบวกเป็นหลัก อันนี้แหละครับ อาจารย์จึงอ๋อแสดงว่าคนเหล่านั้นบุคคลเหล่านั้นที่ประสบความสำเร็จที่มีความสุขเนี่ยเขาเน้นในการพัฒนาจิตใต้สำนึกเป็นหลัก เน้นในการสื่อสารกับตัวตนภายใน เน้นกับกระบวนการทางความคิดความรู้สึกอารมณ์ที่เป็นสุขเป็นหลัก โดยมีสมองซีกซ้ายหรือจิตสำนึกเนี่ยเป็นตัวเสริมตัวเอ่อเขาเรียกว่าควบคู่กันไป เห็นไหมครับ มันจึงเป็นเหตุผลที่ว่าเวลาเราเข้ามาเรียนวิชาศาสตร์แห่งการสั่งจิตใต้สำนึกและลงมือทำอย่างต่อเนื่อง ปฏิบัติอย่างต่อเนื่อง มันจึงส่งผลให้ตัวเราเนี่ยมีความสุข มันจึงส่งผลให้ตัวเรามีสุขภาพดี มันจึงส่งผลให้ตัวเราอ่ะมีความสำเร็จเกิดขึ้น และยังส่งผลให้เราสามารถออกแบบชีวิตได้ถ้าเราฝึกอย่างจริงจังและเข้าใจแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เห็นไหม อันนี้คือสิ่งที่อาจารย์จะบอกว่าจำเป็นต้องเรียนการสั่งจิตใต้สำนึก แค่เริ่มจากการสั่งจิตตัวเองให้เป็นผลลัพธ์ก็เปลี่ยนสภาวะคุณก็เปลี่ยนแล้วครับนี่แหละครับคือสิ่งที่มัน Amazing สิ่งที่มันมหัศจรรย์ในระดับจิตใต้สำนึกซึ่งหลายๆคนหลายๆท่านอาจจะยังไม่รู้หรือหลายๆท่านหลายๆคนอาจจะรู้แต่คิดว่าไม่จำเป็นและไม่สำคัญและคิดว่ามันก็เป็นเรื่องเอ่อเพ้อฝันมันเป็นเรื่องของแค่อารมณ์ปกติซึ่งมันต้องมีเหตุผลสิอะไรแบบนี้ซึ่งอาจารย์บอกว่ามันไม่ได้ผิดเนาะมันไม่มีผิดไม่มีถูกทุกอย่างเป็นเรื่องจริงแต่ในส่วนมุมมองของอาจารย์อาจารย์ก็จะบอกว่าอาจารย์ใช้เส้นทางการพิจารณาแบบนี้มา สิบสี่ สิบห้า ปีแล้วจนถึงวันนี้โดยทักษะอาจารย์โดยตัวอาจารย์เองส่วนตัวอาจารย์ก็จะอธิบายแบบนี้ส่วนบางท่านอาจจะเน้นไปทางสติ จิตสำนึกอย่างเดียวก็ไม่ได้ผิดอะไรนะครับอยู่ที่เราเลือกการออกแบบชีวิตของเราว่าเราจะไปไปทิศทางไหนก็ฝากไว้ว่า นี่คือสิ่งหนึ่งที่จำเป็นในการเรียนรู้ในการสั่งจิตใต้สำนึกในส่วนตัวของอาจารย์เนาะและที่สำคัญที่สุดคือถ้าใครได้รีบเรียนตั้งแต่อายุยังน้อยๆเนี่ย มันจะเกิดการออกแบบชีวิตที่มหัศจรรย์มากกับตัวตนของเขากับชีวิตของเขาซึ่งไม่ว่าคุณจะอายุน้อยหรืออายุเยอะเนาะอาจารย์ก็บอกว่าจำเป็นทุกคนที่ควรจะเรียนรู้ เป็นวิชาแรกที่เราควรจะเข้าไปศึกษาเลยทีเดียวครับหวังว่าคุณคงจะพอนึกภาพออกอย่างที่อาจารย์บอกเนาะและเราพบกันใน การ พูดคุยในหมวดนี้เกี่ยวกับจิตใต้สำนึกว่าเป็นอย่างไรในคราวหน้าวันนี้อาจารย์ลาไปก่อนสวัสดีนะครับสวัสดีครับ